ใครคนเตะก่อนอันนี้เราเตะก่อนแล้วก็เราก็บังยกขึ้นเข่าโดนศอกเอาเตะขวามา ปั๊บอ่าเราไม่เตะเขาขวาเขาคืนบ้างเตะคืนปั๊บอ่าสวยมากครับขยับด้วยขยับด้วยขยับด้วย
หมุนเป็นวงกลม
หมุนเป็นวงกลมด้วย อ่ามือเราไงครับมือเราอยู่อย่างนี้อ่า
โอ้เจ็บเจ็บเท้า
อะไรครับ
ว่าจะหาย
ป้องกันตัวให้ได้ครับป้องกันตัวบัง
แต่เรายกขาบ้างโอเค
ปั๊บขึ้นมาครับขึ้นมายกขาซ้ายขึ้นมา อ่า ปั๊บเตะกันจ้าเตะไป ป้องกันตัวเขาชนศอกเออดีมากลูกดีมากเอาคืนเขาเตะคืนเขาคนนี้
มิมี่ยกขาบ้างโอเค
ปึ๊บอ่าเตะให้โดนเขาครับเตะให้โดนเขา
เหวี่ยงขาไป
เบี่ยงขาไปลูกเบี่ยงขาไป เบี่ยงขาไปอ่ายืนยังไงยืนยังไงเออสวยเออยืนยังไงครับก้าวไว้นะครับก้าวไว้มือสูงเท่าเหนือเหนือคิ้วเราเออเดินไปเตะกันครับเดินไปเตะกันแล้วก็ป้องกันเข่าชนศอกปั๊บอ่าใครเตะกันก่อนคนนั้นต้องป้องกันครับอ่ากางเกงเขียวเตะก่อนกางเกงเขียวเตะก่อน
โดนแล้วล่ะ
ปั๊บอ่ากางเกงเหลืองต้องป้องกันตัว
ฝั่งนี้
ปั๊บอ่าดีมากปั๊บอ่า มือสูงอ่า ปั๊บอ่านะครับปั๊บอ่า อ่าเบาๆเบาๆปั๊บอ่าป้องกันตัวไว้ลูกป้องกันตัวไว้ปั๊บอ่า
เออเก่งมาก
ปั๊บอ่าดีมากเอาไปเข้าไป อ่าอ่ามือมือมือไปเข้าไปปั๊บอ่าป้องกันตัวด้วยลูกเบาๆเบาๆเอาเอาคืนบ้าง ปั๊บอ่าโอเคเลยได้เลยนะครับอ่าเบาๆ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 อ่าพอแล้วพอแล้ว